สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าโบชี้ หลักการพรรคอันดับหนึ่งห่างจากครึ่งเป็นร้อยไม่มีความหมายใดๆเพราะสภาตัดสินด้วยเสียงข้างมาก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับคุณโบณัฐฐามหัทธนา ได้โพสต์ Facebook กรณีการเลือกประธานสภาและก็นายกรัฐมนตรี ณัฐฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเป็นไปตามปกติ แล้วก็อยู่ในครรลองของระบบรัฐสภาที่วันนี้พรรคเพื่อไทยมีปัญหาการเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ก็เพราะไปสร้างเงื่อนไขกับดักผูกมัดตัวเองตั้งแต่แรก ด้วยการประดิษฐ์เอาคำว่าหลักการเนี่ยไปครอบสิ่งที่มันไม่ใช่หลักการจริงๆความเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีเสียงห่างจากครึ่งเป็นร้อย ไม่มีความหมายเลยทั้งในเชิงตัวเลขแล้วก็ในเชิงหลักการระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยทุกอย่างตัดสินด้วยเสียงข้างมากเสียงโหวตเกินครึ่งคือความชอบธรรมนี่คือหลักการที่ต้องยืนยันไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประธานสภา หรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ตาม